ที่เรากำลังปาดอยู่นี้ไม่ใช่ครีมนะคะ แล้วก็ไม่ใช่โคลนนะคะ แต่เป็นมาร์คค่ะ เป็นมาร์คคอลลาเจนล้วนๆนะคะทุกคน โดยที่ไม่มีน้ำจากแบรนด์ NOWATER เองใครอยากจะผลักนะคะคอลลาเจนเข้าสู่ผิวด้วยการมาร์กนะคะ แนะนำของแบรนด์นี้เลยค่ะเพื่อนๆ บางทีเราใช้เป็นแบบแผ่นมาร์กเรามาร์กเกินเวลา มันอาจจะไปดึงน้ำออกจากผิวเราได้ทำให้ผิวเราแห้งกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกใช้เป็นแบบมาร์คคอลลาเจนแบบนี้ค่ะ มันก็จะตอบโจทย์กับผิวมากกว่าสำหรับคนผิวแห้งแบบสำลีนะคะ น้องจะเป็นรูปแบบหลอดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นครีมแบบนี้ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนเป็นสิว ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวที่คาดผมก็ของ NOWATER ด้วยนะ นี่ค่ะ เราก็จะเกลี่ยให้ทั่วหน้าแบบนี้ใช่ไหม ในกล่องจะให้ไม้พายแบบนี้มาพร้อมเลยค่ะ แล้วทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที จากนั้นมันจะเป็นฟิล์มใสๆ แล้วก็ดึงฟิล์มใสๆออกเลย แล้วก็ตัวคอลลาเจนก็จะซึมเข้าสู่ผิวหน้าของเราบำรุงผิวหน้าของเราเลยค่ะ โดยที่ไม่ดึงน้ำออกจากผิว มันเลิศมาก ผิวนุ่มตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย เพื่อนๆท้าพิสูจน์เลยนะ ใครไม่เชื่อนะ ลองกดไปสักหลอดแล้วลองใช้ดูเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาบอกสำลีด้วยนะ แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาดีด้วยค่ะ กดซื้อได้เลยที่ตะกร้าเดี๋ยวปักเอาไว้ให้นะ